สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Star Tarot ยู เอส เอ Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในเดือนกันยายน คำทำนายชุดนี้ก็เป็นคำทำนายในช่วงเดือนกรกฎาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณ และในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นจากหน้าไพ่เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไพ่ที่ดีหลายใบเลยนะ ที่ปรากฏขึ้นมา อย่างเช่นไพ่ The Sun ไพ่ The Star ไพ่ The Lover แต่ทีนี้พอมันมีพลังงานของไพ่หนึ่งไม้เท้านะ ที่เป็นไพ่กับหัว แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญที่เป็นไพ่กับหัว อันนี้ก็หมายถึงเงินทองผลประโยชน์ความสัมพันธ์ที่มีค่าของคุณ มันเป็นสิ่งที่ดูเหมือนว่าคุณกับเขาเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ละ มันมีปัญหามีอุปสรรค แล้วก็ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็อาจจะหมายถึงตัวแทนของเรื่องงานธุรกิจการลงทุนของคุณ สิ่งที่คุณพยายามอดทน สิ่งที่คุณพยายามผลักดันให้เดินหน้าต่อไปนะในช่วงเวลาเนี้ยเอาจริงๆแล้วมันมันไม่มีโอกาสที่จะมองเห็นในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงที่จะเปลี่ยนไปในแบบที่ดีขึ้นได้ เพราะใครบางคนเนี่ยถูกอีกฝ่ายหนึ่งควบคุมนะ ถูกอีกฝ่ายหนึ่งใช้อำนาจหน้าที่ของเขาในทางที่ไม่ถูกไม่ควร โดยเฉพาะเป็นพลังงานของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัว อันนี้ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่าใครบางคนเนี่ยเขาคิดว่าเขาเนี่ยมีสิทธิพิเศษ ฉะนั้นการที่คุณทำธุรกิจธุรกรรมกับใคร การที่คุณร่วมงานกับใครก็ตามในที่แห่งนี้ คนคนนี้อาจจะเป็นตัวแทนของเจ้าของเจ้านายของคุณนะ คนที่คุณเกี่ยวข้อง แต่เป็นยังไง เป็นประเภทเอ่อเห็นแก่ตัว แล้วก็คำพูดนี่เชื่อถือไม่ได้นะ เขากล้าที่จะโกหก เขากล้าที่จะพลิกคำพูด ไม่รักษาคำพูด แล้วก็ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรด้วย เหมือนกับว่าแล้วไงอ่ะ ฉันเป็นของฉันแบบเนี้ย ถ้าเธอทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็ออกไป อะไรประมาณเนี้ย ในที่ทำงานแห่งนี้มันจะเป็นสถานการณ์ในลักษณะนี้เลยนะ ไพ่ สิบถ้วยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นไพ่ที่ดี บวกกับไพ่ The Lover แต่เอาจริงๆแล้วในเหตุการณ์เนี้ย ไพ่สิบถ้วยมันก็เหมือนกลายเป็นว่า เป้าหมายสิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณจะต้องนึกถึง กับการที่คุณจะต้องทนอยู่ตรงเนี้ยนะ ทนอยู่ใน ที่ทำงานทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม ความสัมพันธ์ที่มันเป็น toxic เพราะอะไรคุณจะต้องนึกถึงผลประโยชน์ในระยะยาว นะคุณจะต้องนึกถึงความมั่นคงความสุขของคนส่วนรวมคุณไม่อยากให้ครอบครัวแตกแยกหรือว่าตอนเนี้ย คุณก็พยายามมองในด้านบวกกับ ไอ้ที่ทำงานแห่งนี้นะถึงแม้ว่ากฎระเบียบอะไรเนี่ยที่มัน ไม่เป็นธรรมหรือว่าเจ้าของเจ้านายอาจจะเป็นประเภท คนที่มองข้ามตัวบทกฎหมายมองข้ามศีลธรรม แต่ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยทำใจละนะ เอาจริงๆผู้จัดก็ ดูจากหน้าไพ่เนี่ยเหมือนกับว่าคุณก็รู้ตัวแล้วรู้สถานะของตัวคุณเองว่าการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย ความอดทนความดีความซื่อสัตย์ความจริงใจของคุณน่ะ มันใช้ไม่ได้กับคนคนนี้ในเหตุการณ์นี้ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ ต้องการสื่อสารกับคุณให้คุณได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่าคุณถูกใครบางคนปฏิบัติกับคุณแบบนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เหมือนกับว่าคุณไม่ได้คิดมาก นะคุณไม่ใช่แบบว่า น้อยใจไปเองมากเรื่องไปเองหรืออะไรเงี้ยในเหตุการณ์นี้มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคนรอบข้างของคุณเนี่ยไม่จริงใจไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูง คนที่คุณเกี่ยวข้องในที่ทำงานในเรื่องของผลประโยชน์ อันนี้เนี่ยไพ่เนี่ยบอกให้เราได้เห็นเลยว่าสถานการณ์ที่คุณจะต้องควบคุมการให้และรับให้ดี นะ ไม่จำเป็นต้องจริงใจไม่จำเป็นต้องทุ่มเทใจให้กับคนพวกนี้ แต่ว่าเป็นยังไงเป็นสถานการณ์ที่คุณยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ เหมือนกับว่าคุณก็ยังต้องสร้างภาพทำเป็นว่าคุณเนี่ย โง่รู้ไม่ทันเขานะทำเป็นว่าคุณเนี่ยไม่รู้สึกอะไรไม่คิดมากอะไรประมาณนี้ เพื่ออะไรเพื่อให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ได้ไปต่อ นะนั่นก็คือเอ่อ พลังงานของไพ่ The Sun ที่เป็นพลังงานในด้านบวกคือคุณพยายาม มองว่าโอ้อย่างน้อยเนี่ยการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย คุณเลือกที่จะมองกับ เอ่อความสุข ที่มันอยู่ตรงหน้าเนี่ยคือไม่คิดมากไม่คาดหวังอะไรอย่างน้อยอยู่ให้ เราเป็นครอบครัวกันนะอยู่ไม่ให้ครอบครัวแตกแยกถ้าเกิดว่าคุณ เจอเอ่อคนรักคู่ครองที่ ใจดำปฏิบัติกับคุณนะนะอย่างไม่ให้เกียรติมีทั้งในเรื่องของ เอ่อการพนันในเรื่องของ เอ่อกิเลสตัณหาเรื่องผู้หญิงอะไรพวกเนี้ยมีครบแล้วก็เป็นประเภทควบคุมไม่มีความนุ่มนวล ชอบใช้ความรุนแรงอะไรประมาณเนี้ยนะนั่นก็เป็นตัวแทนของไพ่ The Emperor ที่เป็นไพ่กลับหัวซึ่ง ตอนเนี้ยคุณก็รู้แล้วแหละว่าคุณต้องทน อยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ยอย่างหมดหวัง นะแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปต่อรองเรียกร้องต่อว่าต่อขานอะไรเพียงแต่ว่า คุณจะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเอง เท่านั้นเท่านั้นเลยนะ นี่ก็คือสิ่งที่ไพ่ ต้องการสื่อสารให้กับคุณ ได้รู้ แล้วก็พลังงานของไพ่ หกไม้เท้าเนี่ย ก็เป็นสถานการณ์ที่ อาจจะเป็นทั้งฝ่ายคุณ แล้วก็ฝ่ายเขานี่แหละที่ต่าง รู้เห็นพฤติกรรมธาตุแท้ของกันและกันต่างไม่ไว้ใจกันแต่เป็นไงแต่ก็ยังต้องอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ของคุณอยู่ตรงนี้อยู่ในบริษัทที่เดียวกันยังต้องร่วมงานกันอยู่ ก็ยังต้องทำเป็นว่า รักษาหน้าเขาถึงคุณจะรู้เห็นไอ้พฤติกรรมความเห็นแก่ตัวอะไรของเขาบางอย่างเนี่ยนะที่ว่าการที่คุณอยู่ตรงนี้คุณจะต้องเป็นฝ่ายยอมเสียเปรียบนะยอมให้เขาได้เปรียบอะนะเพื่อให้คุณได้อยู่ตรงนี้เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไปกันไม่ได้ อันนี้เหมือนกับว่าคุณยอมรับทำใจไปเรียบร้อยแล้ว บางคนเนี่ยถ้าเขามีทางเลือกนะหรือว่าคุณคิดที่จะจบคิดที่จะออกจากตรงนี้ อันนี้มันก็ไม่ผิดนะเพราะอะไรไพ่ที่ เป็นการสนับสนุนในเรื่องของการตัดสินใจของคุณนะถ้าเกิดว่าคุณพร้อมจริงๆนะถ้าคุณเข้มแข็งพอ ถ้าคุณมีโอกาสที่ดีๆที่จะเข้ามาไพ่ The Sun นี่แหละแล้วก็ไพ่ The Star ก็บอกให้คุณได้รู้ว่าการจบการออกจากตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ นะเพราะว่าไอ้ความสัมพันธ์นี้ไอ้ธุรกิจตัวเนี้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วหรือแม้แต่หุ้นส่วน คนคนนี้ที่คุณเกี่ยวข้องอยู่นะหรือว่าความสัมพันธ์ในที่ทำงานแห่งนี้ มันจะไม่เปลี่ยนไปในแบบที่ดีขึ้นได้มันเป็นระบบนี้นี่แหละนะเป็นระบบที่แบบว่าใครเข้ามาก็ต้องเจอแบบนี้ใครอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ออกไปฉะนั้นไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่ที่ดีเนี่ยผู้จัดก็ต้องทายไปในด้านลบด้วยว่า บางคนเนี่ยมันอาจจะต้องมีในเรื่องของการหันหลังให้กันนะถ้าเกิดเขามีทางเลือกมีทางออกมีทางไป เพราะอะไรหลังจากที่ได้ใกล้ชิดกันหลังจากที่ได้ร่วมงานกัน มันก็จะได้เห็นธาตุแท้ของอีกฝ่ายหนึ่งที่ไม่เป็นธรรม แล้วก็มองไม่เห็นความรู้สึกกันแล้วก็ปล่อยให้ไอ้เงินเนี่ย มันมามีค่ามากกว่าความสัมพันธ์ที่มีค่าของคุณกับเขาตั้งแต่แรก เนี่ยใครบางคนเนี่ยปล่อยให้เงินน่ะมาควบคุมเขานะทำให้เขาเนี่ยเหมือนตาบอด ทำให้เขาแบบว่า ทำอะไรโง่ๆนะกับคนใกล้ตัวกับคนที่แบบว่า เอ่อ จริงใจกับเขาไว้เนื้อเชื่อใจกับเขาอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นซึ่ง พอมันมีไพ่หกไม้เท้าผู้จัดก็รู้แล้วล่ะว่าคุณรู้แล้วและเช่นเดียวกันในเรื่องของความสัมพันธ์คุณรู้ว่าคุณจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้ บางคนก็เลือกที่จะอดทนมองในด้านบวกนะอย่างน้อยอยู่ให้มันเป็นครอบครัวลูกเต้ามีความสุขบางคนเสียสละแบบนี้แต่บางคนก็ ไม่ไหวถ้าฉันไม่มีภาระหน้าที่ผูกพันไม่มีลูกเต้าอะไรที่จะต้องนึกถึง ฉันจะไม่มานั่งสร้างภาพไม่มานั่ง ปกปิดไอ้ความ ชั่วร้ายของใครบางคนน่ะจะต้องยอมให้เขากดขี่ข่มเหงแล้วก็ทำเป็นว่าทุกอย่างเนี่ยโอเคซึ่งบางคนเนี่ยเขาไม่ยอมนะอันนี้ก็เป็น สถานการณ์ที่ผู้จัดมองเห็นได้จากหน้าไพ่ เพราะว่าอย่างไพ่ The Star เนี่ย ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่าไม่ว่าคนคนนี้จะเป็นใครในความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะเป็นบุตร ของคุณก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนรักคู่ครอง ในเหตุการณ์เนี้ยถ้าเป็นตัวแทนของไพ่ The Star ก็บอกให้เราได้รู้เลยว่า คุณอะทำคนทำคุณคนไม่ขึ้นโดยเฉพาะในเหตุการณ์นี้กับคนเหล่านี้ที่อยู่รอบข้างของคุณแล้วคุณก็รู้ดีทุกอย่าง ฉะนั้น ที่เหลือเนี่ย ก็ผู้จัดอยากให้คุณเนี่ย ตัดสินใจเอาเองแล้วกันนะว่าคุณจะเลือกเส้นทางเดินของคุณยังไงถ้าเป็นความรักความสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าการที่คุณอยู่ตรงเนี้ย มันไปเพิ่มอำนาจให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่คิดที่จะปรับปรุงแก้ไขและในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณก็จะไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้ แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการทวงอนาคตของตัวคุณเองด้วย นะฉะนั้นบางคนเลือกที่จะออกจากตรงนี้ก็ไม่ผิดเพราะเขาศีลไม่เสมอกันกับคุณคุณมีโอกาสที่จะไปเริ่มต้นใหม่ นะมีโอกาสที่จะดีเอ่อมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่คุณก็ต้องยอมเสียสละยอมออกจากตรงจุดนี้ แล้วบางคนเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะทนอยู่ตรงนี้คุณก็ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองช่วงเวลาเนี้ยออกไปเรียนรู้วิชาชีพหรือทำอะไรก็ตามเพื่อให้คุณเนี่ย เอ่อได้ยืนได้ด้วยตัวเอง เพื่อเปิดตัวเองเนี่ยให้คนได้รู้จัก ให้ได้รับการช่วยเหลือให้ได้รับโอกาสอะไรก็ตาม อย่าปิดกั้นตัวเองนะผู้จัดบอก คุณได้แค่นี้ แล้วก็ถ้าคุณรู้แล้วว่าตัวตนของเขาเป็นอย่างนี้เป็นประเภทควบคุมแล้วก็ไม่ได้หวังดีกับคุณอยากจะแค่แบบว่าอยู่ ควบคุมให้คุณเนี่ยอยู่ในกำมือ นะไม่อยากให้คุณเนี่ยมีโอกาสลืมตาอ้าปากไม่ใช่คนรักคู่ครองที่เป็นประเภทสนับสนุนกันนะไพ่บอกให้คุณรู้แล้วนะมันไม่ใช่เรื่องที่คุณคิดมากหรือว่าคิดไปเอง ทีนี้ก็อย่างที่บอกอะว่าถ้าคุณยอมรับทำใจได้คุณก็อยู่ได้เพราะว่ามันไม่มีสถานการณ์บังคับที่ว่าเขาจะ จบความสัมพันธ์กับคุณหรือว่าเขาคิดที่จะ ออกจาก ความสัมพันธ์อันนี้หรือว่าจะทิ้งคุณหรืออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ผู้จัดมองเห็นน่ะไอ้คนที่จะทิ้งอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคนที่ทนไม่ได้แล้วก็เป็นคนที่ เขารู้สึกว่าเขาเสียเวลากับการอยู่ตรงนี้ นะแล้วก็ คนคนนี้ไม่คู่ควรกับเขาเท่านั้นเองเลย ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะก็ขอให้คุณโชคดีกับทุกการตัดสินใจ แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ